สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกในเกมที่ 10 ประจำวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับหนองบัวพิชยะไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากปานสิริสุกุณีของหนองบัวเนี่ยทำเข้าประตูเองไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากแฮมิลตันซัวเรส การท่าเรือวันนี้เปิดบ้านแพ้กับชลบุรี FC ไป 1-2 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากดาวิดโลเชล่าครับ แต่ว่าทีมเยือนยิงแซง 2 ลูกรวดจากจูเนียร์เอสตาลแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สมุทรปราการก็วันนี้เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีไป 2-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากจุดโทษของเดเลครับ แต่ว่าเจ้าบ้านยิงแซง 2 ลูกรวดจากไดซุเกะซากาอิฮะยิง 2 ประตูไปเลยและอีกคู่หนึ่งบุรีรัมย์ก็เปิดบ้านเอาชนะเมืองทองไป 2-0 จากการทำประตูของซามูเอลโรซาแล้วก็นฤบดินทร์วีระวัฒโนดม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์ที่เก็บไป 25 คะแนน อันดับ 2 แบงคอกมี 20 อันดับ 3 BG มี 19 อันดับ 4 เชียงรายมี 17 อันดับ 5 ถึงอันดับที่ 7 ครับมีชลบุรี การท่าเรือ เมืองทองมีทีมละ 15 คะแนน อันดับ 8 นครราชสีมาเก็บไป 14 คะแนน อันดับ 9 สมุทรปราการมี 13 อันดับ 10 โปลิศเทโรมี 12 อันดับ 11 หนองบัวมี 11 อันดับ 12 ขอนแก่นมีอยู่ 10 อันดับ 13 แล้วก็ 14 อย่างราชบุรีแล้วก็ประจวบมีทีมละ 9 อันดับ 15 สุพรรณมี 7 และอันดับสุดท้ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดเก็บไป 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซันโวล่าสุดยังคงเป็นบิลโลซิมาที่ยิงไป 8 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 11 วันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนก็จะมีหนองบัวเปิดบ้านเจอเชียงใหม่ เชียงรายพบแบงคอก BG เปิดบ้านเจอบุรีรัมย์แล้วก็ขอนแก่นจะพบกับโปลิศเทโร ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายนก็จะมีราชบุรีเปิดบ้านเจอประจวบ นครราชสีมาพบการท่าเรือ เมืองทองจะเจอกับสุพรรณแล้วก็ชลบุรีเปิดบ้านเจอสมุทรปราการ